ก็เป็นตลาดบ้านเพนะครับ โลอะไรครับ แบบ อ๋อ โลอะไรมั้ย
ตัวเล็กตอนนี้มันจะมันจะมาแพงครับพี่เนี่ย
อยากได้ตัวเล็ก
ตัวเล็กเนี่ยมันมาสองร้อยเก้าสิบห้า
ๆสามร้อย เดินดูจะเอาแบบไหน
เอาอะไรดีคะ ได้เลยค่ะใหม่ๆสด
อืมเยอะแยะเลยอาหารทะเลเพียบเลย ตัวเล็กก็มี
จับแล้วมันหนีบมือมับเลยนะ
อันนี้ไม่ได้นะพ่อเคยโดนนะ
อยากตัวใหญ่
ตัวใหญ่นึ่งให้เลยค่ะโลห้า
อยากกินปู
อืม
ปูเดิน
เดินดูเดินดูจะเอาแบบไหน
เรียกควร
ตัวตัวเล็กแบบตัวเล็กก็มี
เอาไหมจ๊ะ
ปลาอะไรนี่ปลาอินทรี ตัวใหญ่ เอาแบบไหน เลือกเอา เลือกเอาแบบไหน กุ้ง หรือจะเอาแบบอันนี้วะ นี่ นี่หมึกกระดอง
เนี่ยสองเก้าศูนย์ ได้ไหม
มันก็ได้หมดอ่ะ
เอาไหมโลนึง
เออแล้วแต่ กุ้งเอาไหม ครึ่งโลไหม ให้เด็กๆ
อันนี้ครึ่งโล
ก็เป็นตลาดบ้านเพนะครับ ถ้า ใครต้องการแวะมาซื้อเสบียงก็ต้องแวะมาที่นี่เป็นส่วนใหญ่ หอยนางรมไหม
แมงดา
หอยนางรมไหม
เนี่ยเหรอ
เออ อ๋อ
ขายเป็นชุด
อ๋อขายเป็นชุดตรงนู้นก็มีแล้วแต่ตรงนู้นก็
แล้วก่อนจ้ะ
เยอะอันนี้
ร้อย
อันนี้
อันนั้นสองร้อยพร้อมเครื่องร้อยห้าพร้อมเครื่องของ
อันนี้ เยียบเลย
โหกินไม่หมดหรอกพ่อ
ก็เอาขนาดนี้พอ มาแค่นี้เอาขนาดนี้
อันนี้ก็ได้ถุงนึง
เอาพร้อมเครื่องวะล่ะ
อันนี้มันโลนึงอันนี้น้ำหนักครึ่งโลถ้าพร้อมเครื่องร้อยห้าสิบถ้าไม่เอาเครื่องก็ร้อยเดียว
เออไม่เอาเครื่อง
ไม่เอาเครื่อง
อืม
อ่ะร้อย
นี่ก็ทำทำ
ไม่เอาเครื่องแล้วกินไงไม่มีเครื่องหรอก
กินกับน้ำจิ้ม
ซื้อแยกได้นะซื้อต่างหากได้
อันไหนครับ
นี่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้ชาย
ชายคนหญิงคนเนี่ยอันละสิบบาทสิบบาทซื้อแยกได้
น้ำจิ้มมีอยู่แล้ว
อ๋อก็ซื้อหอมเจียวไง
เอาอะไรบ้างเลย
ใส่หอมเจียวไปมันจะได้อร่อยเรามีน้ำจิ้มแล้วเนาะ
ใช่
หอมเจียวก็ได้แล้ว
ฝากไม่ได้
ปลากระถินเอาปะล่ะ
ถึงก็สามพันสิบ
ผักกระถินกับหอมเจียวก็ได้แล้ว
เออ น้ำจิ้มมีอยู่แล้ว
เออ ก็เป็นยี่สิบนะ
นี่ก็เออก็ทำไว้อย่างนี้เดี๋ยวน่าน่ากินนะ
ใช่นั้นครึ่งโลร้อยนึง
อือหือ
ออกได้ยี่สิบอัน บอกเป็นกระปุกให้ยี่สิบอัน
ครับ
เราซื้อมาอย่างนี้เรามานั่งออก ก็เอามาแกะ
อามิ่งช่วยแม่ถือนะลูก
อ่ะหนูถือศพของเปา
ดูได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวมันแช่น้ำหมดมันก็อืดๆแล้วพี่ ตอนนี้ยังแห้งๆอยู่
ยังไม่ได้โลพี่
ตัวหนึ่งพี่เดี๋ยวกิน
แต่สวย
ก็มีนะ
อะไรโลขีดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำล้างมือ
ล้างมือใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีน้ำล้างมือ
อันนี้พี่ทำเลยป่ะหรือว่ายังไม่ทำ
ออกไปเลยเอ้า
เอาใส่ไปเนาะ
ซื้อหมึกอันนี้หมึกขึ้นมาจากเรือใหม่ๆนะครับเขายังไม่ได้ทำเขาซื้อไปเสร็จแล้วเขาก็จะเอาขี้ออกให้ด้วย พอออกมาจากร้านอาอาหารทะเลตรงตลาดบ้านเพแล้วก็จะเลี้ยวขวามาเจอร้านของฝากตรงนี้นะครับเยอะแยะเลย ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับส่วนมากจะเป็นของแห้ง หมึกแห้ง นี้แถวนี้จะเป็นร้าน ค่อนข้างเก่านะครับ ก็เป็นสิบสิบปีแล้ว อ่าเสร็จแล้ว อ่า ก็ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมา ซื้อเป็นของฝากส่วนมากจะเป็นของฝากแล้วก็เป็นซื้อไปเป็นเสบียงได้ถ้าก่อนแวะมาเที่ยวกันนะครับ มาดูตรงชาวประมงนี่มั้ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอด อ่าเรือขึ้นของ ชาวประมงนะครับอยู่ในเขต สถาน แสดงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทางทะเลของจังหวัด Rayong ก็จะมีบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็จะมีชาวประมงเอา เอาพวกของทะเลมาขึ้นตรงนี้ด้วย
ขึ้นไม่ได้น้องเพลงขึ้นไม่ได้แน่
ไปดูปู อย่าซื้อขายสินค้า นี่ <laughs> โอ้เพียบเลย หอยนี่เขาเรียกหอยชักตีนใช่ไหม
หอยอะไร แม่
สวยเนาะ
แม่มันคืออะไร
หอยหอย
เนี่ยปลาหมึกสดๆเลยแบบนี้
อืม หอยซื้อแล้วลวกให้ฟรีเลยนะคะ
อันนี้หอยอะไรครับ
หอยโข่งทะเลจ้ะ
ตัวใหญ่ก็เริ่มเลย
ด้วย
เอาเลย อันนี้หอยตลับมั้ง
หอยตลับหอยแมงภู่หอยชักตีน
อืม อันนี้หมึกอะไรหมึกหอม
หมึกหอมจ้ะ หมึกก็ซื้อแล้วลวกให้ได้เลย
อ๋อ สนใจอะไรครับ
ไปแล้วค่ะ
บรรยากาศ
ลงไปสองตรงนี้ พ่อกระโดดลงไปเลยมันมีก้าวอยู่